สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 18 มีนาคม 2565 กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะสำหรับประเด็นที่น่าจับตาวันนี้ก็คือการ rebound ของราคาน้ำมันที่แตะระดับเหนือกว่า 100 เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปัจจัยหลักๆเนี่ยมาจาก 1 คือ IEA เนี่ยมีการประเมินว่าการคว่ำบาตรของรัสเซียเนี่ยทำให้ supply เนี่ยน่าจะหายไปราวๆประมาณ 3 ล้านบาร์เรลในขณะเดียวกัน demand เนี่ยอาจจะลดลงเพียง 1 ล้านบาร์เรลส่งผลให้เกิด supply shortage นั่นเองนะคะนอกจากนี้เนี่ยจีนมีการเตรียมที่จะผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์นะคะหลังจากจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงแล้วก็อาจจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะนั่นก็เป็นการเพิ่มความต้องการในการใช้น้ำมันที่เพิ่มขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยดอลลาร์อ่อนค่าลงแตะระดับ 98 เหรียญนะคะก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีแนวโน้มในเชิงบวกมากขึ้นแล้วก็การปรับเพิ่มขึ้นของ target price ของราคาน้ำมันเบรนท์นะคะอยู่ที่ประมาณ 120 เหรียญต่อบาร์เรลโดย Morgan Stanley ค่ะส่วนราคาทองคำค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ 1,950 เหรียญอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะหลังจากที่ดอลลาร์อ่อนค่าลง Real Yield มีการปรับตัวลดลงมารวมถึงกองทุน SPDR Gold Trust นะคะซึ่งเป็นกองทุน ETF ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยมีการถือครองทองคำเพิ่มขึ้นนะคะ 0.8% นะคะซึ่งเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่เดือนมีนาคม 2021 นะคะประเด็นถัดมาต้องบอกว่า Geopolitics นะคะสำหรับวิกฤตยูเครนเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มเชิงผ่อนคลายที่มากขึ้นแม้ว่าโฆษกรัสเซียนะคะจะมีการเปิดเผยว่าการเจรจาระหว่างรัสเซียและยูเครนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดีขึ้นตามที่สื่อเผยแพร่ออกไปนะคะแต่ล่าสุดทางประธานาธิบดี โอโดกันนะคะของตุรกีก็ประกาศเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียยูเครนนะคะโดยจะมีการจัดประชุมผู้นำระดับสูงระหว่างปูตินและเซเลนสกี้นะคะที่กรุงอิสตันบูลตุรกีนะคะประเด็นดังกล่าวก็จะส่งผลเชิงบวกต่อตลาดการเงินการลงทุนของโลกนั่นเองนะคะนอกจากนี้เนี่ย เรื่องของการผิดนัดชำระหนี้ของรัสเซียนะคะล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของรัสเซียได้มีการประกาศชำระหนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสกุลเงินดอลลาร์พันธบัตรสกุลเงินดอลลาร์ทั้ง2ฉบับรวมเม็ดเงินประมาณ117ล้านดอลลาร์นะคะอีกประเด็นที่น่าจับตาสำหรับวันนี้ก็คือการเจรจาระหว่างไบเดนและสีจิ้นผิงนะคะผ่านทางโทรศัพท์ในวันนี้เกี่ยวกับวิกฤตยูเครนแล้วก็การ ประเด็นเรื่องของการค้าการลงทุนของ2ประเทศนะคะซึ่งตลาดเนี่ยให้น้ำหนักในเชิงบวกสำหรับการเจรจานะคะ ทางด้านข้อมูลเศรษฐกิจบ้างแล้วกันนะคะต้องบอกว่าธนาคารกลางอังกฤษนะคะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% นะคะซึ่ง in line กับที่ตลาดคาดไว้แล้วก็ส่งผลให้ระดับดอกเบี้ยของธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.75% นะคะ ซึ่งเป็นระดับเดียวกับที่ก่อนเกิดการระบาดนั่นเองนะคะทั้งนี้เนี่ยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย3ครั้งติดต่อกันนะคะหลังจากเงินเฟ้อเนี่ยมีการพุ่งขึ้นแตะระดับ 7.1% ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะอย่างไรก็ตามค่ะ BOE ยังเปิดรูมที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะคะเพราะคาดว่าเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะพุ่งมา 7.25% ในเดือนเมษายนนะคะค่าเงินปอนด์ก็เลยมีการแข็งค่าขึ้นนะคะ สำหรับภาคแรงงานสหรัฐค่ะมีการประกาศจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยปรับตัวลดลงต่ำสุดแตะระดับ 214,000 ตำแหน่งนะคะซึ่งต้องบอกว่าต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้แล้วก็ Continue Jobless Claim นะคะลดลงต่ำสุด 1.42 ล้านรายนะคะต้องบอกว่าต่ำสุดตั้งแต่กุมภาพันธ์ 1970 เลยทีเดียวค่ะสรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวบวกนะคะนำโดยกลุ่ม Energy หลังจากที่ราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมารวมถึง Healthcare แล้วก็ Consumer Discretionary นะคะนักลงทุนเนี่ยจาก ขอโทษค่ะ นักวิเคราะห์จาก Defiant ETF นะคะมองว่าความผันผวนในระยะกลางเนี่ยยังคงมีอยู่จากประเด็นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยและการลดขนาดงบดุล แต่อย่างไรก็ตามค่ะในระยะสั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าหุ้นสหรัฐมีแนวโน้มจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาหลังจากที่นักลงทุนเนี่ยซึมซับข่าวทั้งวิกฤต UK แล้วก็การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเป็นที่เรียบร้อยนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยปัจจัยสนับสนุนเนี่ยก็คือการซื้อของถูกนั่นเองนะคะหลังจากที่ valuation เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาอย่างมากนะคะพอๆกับช่วงที่มีการระบาดสูงสุดของโควิดแล้วก็ในช่วงของวิกฤตการเงิน 2008 ที่ผ่านมาค่ะตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวเพิ่มขึ้นในกรอบแคบนะคะแม้ว่าจะมีการเจรจาเชิงบวกสำหรับวิกฤต UK นะคะแต่ต้องบอกว่า sentiment เนี่ย fundamental เนี่ยเรื่องของการประกาศ earning เนี่ยที่กำลังจะประกาศเนี่ยอาจจะมีการถูกปรับลดลงหรือว่า revise down ลงเองนะคะสำหรับผลประกอบการนะคะ จากการที่ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันสูงขึ้น นอกจากทั้งนี้เนี่ย Citigroup นะคะก็มีการปรับคาดการกำไรบริษัทจดทะเบียนในยุโรปเนี่ยปรับตัวลดลงจาก ที่ 5% นะคะลงมาเหลือประมาณ 3% นะคะสำหรับปีนี้ ตลาดหุ้นเอเชียปรับตัวในแดนบวกส่วนใหญ่ค่ะนำโดยตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวบวกกว่า 7% และตลาดหุ้นจีนบวกกว่า 2% หลังจากที่มีแนวโน้มผ่อนคลายล็อกดาวน์นะคะจากการระบาดที่ลดลง ตลาดหุ้นญี่ปุ่นปรับตัวบวกกว่า 3% นะคะหลังจากที่นักลงทุนคาดการณ์ว่าการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นในวันนี้เนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำและก็มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมค่ะ ส่วนตลาดไทยค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแต่ระดับ 1,681 นะคะนำโดยกลุ่มสื่อสารและอุตสาหกรรม ทั้งนี้เนี่ยตลาดไทยยังมีปัจจัยสนับสนุนจากคาดการณ์อาจจะมีเม็ดเงินฟันโฟไหลกลับเข้ามานะคะจากต่างชาติในช่วงฤดูของการจ่ายปันผลในเดือนมีนาและเมษายนนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณค่ะ